ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าพึ่งเตี้ยอย่าพึ่งเตี้ยอย่าพึ่ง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 ไอเตี้ยเฮ้ยไอเตี้ยไอเตี้ยกูจะตายโอ้แม่มดเช็ดแค่
You better love me again. You better love me again.
สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับก็อันนี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับที่เราเอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะครับโอเคนะครับจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการปล้นของหมู่บ้านแล้วก็หาฟาร์มของต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเขาเรียกว่าฟาร์มของเพิ่มอีกนะครับก็คือผมจะไปลองดูตรงต้นไม้ตรงที่เราเกิดตรงนู้นนะครับแล้วก็จะดูว่าข้างล่างเนี่ยข้างล่างต้นไม้เนี่ยมีถ้ำหรือเปล่านะครับโอเคนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากเล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันนั่นเองนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลย โอเคนะครับ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วก็ผมแปลกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเห็น skin ไหมครับคือผมเข้ามาอยู่ดีๆแล้วก็ skin มันเปลี่ยนเอง <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะครับโอเคช่างมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาชีวิตรอดต่อกันเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขั้นแรกนะครับเราต้องไป หาเขาเรียกว่า ที่ขุดดินก่อนเพื่อไปขุดลงข้างใต้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างไว้แถวๆนี้แล้วกัน นี่เอาวางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการ craft เขาเรียกว่า pickaxe ก่อนเลยก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะ craft ไม้นี้ก่อนนะ แล้วก็มาทำเป็นไม้แท่งนะครับโอเค นี่เราก็ เอามาทำเป็น pickaxe หินนะครับเพื่อเอาไปขุดดินนั่นเองนะ นี่โอเคได้มาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ craft อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือ ที่ขุดดินนั่นเองนะโอเค เรียบร้อยเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขุดกันเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า ผมลืม craft ขวานเลยทุกคน โอเคก็มี คนขอมานะครับว่าให้ผมเนี่ยทำคลิปยาวหน่อยนะครับโอเคได้นะเดี๋ยวผมจะเอาประมาณสัก20นาทีเลยนะ เฮ้ยใช่ทางนี้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยน่าจะใช่แหละทางนี้แหละ ถ้ามีขนแกะอยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่ ฝั่งนู้นดีฝั่งนู้น ชึบ อยู่ไหนวะเนี่ยขนแกะนั่นไงครับ Enderman เราก็อย่าไปมองตามันนะครับ ถ้ามองมันเนี่ยมันจะ ตีเรานะโอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับนู่นนะครับต้นมันก็อยู่ตรงนู้น เอ้ยเห็นไหม อยู่ตรงนั้นนั่นเองนั่นไง ผมว่ามันต้องมีถ้ำแน่ๆเลย ทุกคนว่ามันจะมีถ้ำอยู่ข้างล่างไหมครับ ถ้ามันไม่มีนี่ก็จบเลยนะ <laughs> โอเคเราจะขุดตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ยเจอหินแล้วครับทุกคน จะมีไหมจะมีไหม มันต้องมีสิครับ เพราะว่าถ้ำนี้นะมันจะสวยมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าขุดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะ เจอลาวาหรือเปล่า เจอลาวาเราก็ได้เกิดใหม่แน่นอนครับ <laughs> เฮ้ย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะ เฮ้ยผมคราฟไฟก่อนดีกว่าไหม โอเคแป๊บนึงนะครับผมขอคราฟไฟแป๊บนึง ผมเนี่ยลืมคราฟไฟเลย ไม่ใช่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  ถ่านสินี่โอเคคราฟมาสัก4อันก่อนครับ แล้วก็ทุบทิ้งก่อน โอเค นี่เพื่อให้มันสว่างก่อนนะครับ ปึ๊บ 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 ทุกคนว่าจะเจอไหมครับ อาจจะไม่เจอก็ได้นะผมว่าไม่เจอแน่เลยทุกคน ไม่น่าจะเจอแล้วครับทุกคน ไม่เจอครับทุกคน ผมควรทำไงดี มัน อุ้ย ผมเจอครับทุกคนนี่ แต่ผมเกือบตาย เฮ้ย เลือดเหลือกระติดลิด ปักไฟไปก่อนเลยครับทุกคน เฮ้ย ผมเจอครับทุกคน นี่ครับมันเป็นถ้ำที่มันจะมีไอ้เถาวัลย์สวยๆอย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับดู นี่ครับเราต้องจำทางออกให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเราหลงแน่นอน เราจะไม่หลงนะครับ เพื่อที่จะ ได้กลับไปที่หมู่บ้านต่อนะเฮ้ยแต่ผมอยากลงไปข้างล่างมากเลยอะ เฮ้ยโอ้ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้ามาในถ้ำนี้ก่อนเลยนะครับ โอ้ทุกคนผมตายแน่เลย โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคน ผมตาย โอเคครับทุกคนผมตายนะครับ เฮ้ย อ๋อตกใจหมดผมนึกว่าผมตั้งกล่องเก็บของไอ้กล่องคราฟไปตรงนั้น เฮ้ยผมตาย ผมต้องกลับไปแก้แค้นครับ ไม่ได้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  ผมจะกลับไปแก้แค้นครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงที่ผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตรงต้นไม้นั่นแหละ ที่ผมลงไปข้างล่างนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องตัดไม้ก่อนนะครับคือผมไม่มีที่ขุดดินแล้วก็ที่ขุดหินนะไม่งั้นตกลงไปเดี๋ยวตายแน่นอนครับ เพราะว่าเราต้องขุดลงใหม่อีกรอบนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมลืมคราฟอันนี้ครับทุกคนไอ้ที่ขุดดินนะ เพราะว่าที่ขุดดินเราเนี่ยต้องใช้ด้วยนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะเยอะเลย โอเคค่อยๆขุดไปครับ โอเคเดี๋ยวเราคราฟอันนี้กันก่อนนะครับทุกคน เขาเรียกว่า pickaxe หินนะ เพื่อที่มันจะได้ขุดรวดเร็วขึ้นนะครับโอเคนี่มา แล้วก็ขุดอันเก่าทิ้งไปเอ้ยไม่ใช่ขุดโต๊ะครับออกนะ โอเคนี่เราจะได้ขุดไวๆนะครับ ปึ๊บ กว่าจะถึงด้านล่างนี้ก็คงนานน่าดูนะครับเพราะว่ามันอยู่โคตรลึกเลยทุกคน แล้วข้างล่างเมื่อกี้ผมเห็นผีแบบเยอะมาก คือผมจะกะว่าไม่ตายนะแต่ก็ตายก็ขออภัยด้วยนะครับคือ ผมอยากรู้อยากเห็นนะครับว่าข้างล่างมันเป็นไงก็ ต้องลงมาดูนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขุดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะถึงข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเขาเรียกว่าถ้ำที่โคตรสวยเลยนะครับ นี่ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป ได้ถึงแล้วทุกคน ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ผมจะตายไหมเนี่ยโดดลงไป ผมไม่อยากเสี่ยงโดดลงไปเลยทุกคน ผมค่อยๆทำบันไดลงไปดีกว่า ถ้าผมโดดลงไปเนี่ยคืออาจจะตายได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่มีอาหารอะไรด้วยนะ เอาผมจะเปลี่ยนทำไมวะเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะทำบันไดวนลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันลงง่ายนะ ถ้าเราโดดลงไปเลยคือมันจะเสียเลือดนั่นเอง นี่เรามาโผล่ตรงนี้พอดีเลย โอ้โหดีนะผมไม่ตกลงไปตรงนู้นอะเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าผมตกไปทีเนี่ยผมแบบได้เกิดใหม่อีกรอบแน่นอน ฮึบ ค่อนข้างที่จะลงยากนิดนึง แล้วผมจะต่อลงไงวะเนี่ย ผมจะต่อลงไงวะทุกคน อ๋อ นี่ต่อได้อยู่ครับ ได้อยู่ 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 เราค่อยๆต่อลงไปนะครับ เราจะไม่โดดลงไปนะ เพราะว่าพอเราขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ขึ้นง่ายๆนะครับ ถ้าเราโดดลงไปเลยเนี่ย มันก็ อาจจะเสียเลือดนิดนึง ไม่ก็เยอะอยู่ โดดไปเถอะ ผมว่า โอเค เดี๋ยวผมจะต่อเป็นนี้ขึ้นไปนะครับ ก็สูงอยู่นะ ช่างมันครับ เดี๋ยวเรากินอาหารก่อน แล้วก็ลงไปเก็บของเราก่อนครับ คือของเราอยู่ข้างล่างเยอะมาก เนี่ยทุกคนเป็นไง จริงๆมันเขาเรียกว่ามันมีเยอะกว่านี้ครับทุกคน คือแต่อันนี้มันน่าจะเป็นถ้ำเล็กๆครับ <laughs> ก็ มันจะมีถ้ำใหญ่กว่านี้นะครับ คือแบบมันจะสวยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆลงไปนะ นี่ทางนี้ลงได้ครับ โอ้ย เจ็บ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  ผมกินอาหารก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมตายนะ ไม่ทราบว่า อุ้ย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  ยังไม่ไปเหรอ อุ้ยอุ้ย ตายอีกรอบ โอ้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  อุ้ย ติด ผมติดอะไร โอเคครับ ผมไม่ลงไปแล้ว เดี๋ยวผมมีของ ของเยอะกว่านี้ผมค่อยลงไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอันนี้ก่อนดีกว่า ฟาร์มของให้มันเยอะก่อนดีกว่าครับทุกคน คือถ้าเราลงไปเลยเนี่ย คือตายแน่นอนครับ เพราะว่า ถ้ำเนี่ยมันมีผีเยอะนะ ผมยังไม่พร้อมนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไปหาของให้มันเยอะกว่านี้ก่อนครับ นี่เราปล้นหมู่บ้านให้หมดเลยนะครับ คือตอนนี้เราจนมาก บอกเลย จนแบบจนโคตร ไม่เอาไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาครับ โห Enderman เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นก่อนนะครับเฮ้ยบนนู้นน่าสร้างบ้านเนาะ โอ้โหผมนี่หาที่สร้างบ้านที่แบบโคตรอันตรายเลยนะครับ หรือว่าเราจะไปสร้างบ้านกันก่อนดี ผมว่าน่าจะไปสร้างบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้มีที่เก็บของนะครับ นี่เรามาหาสร้างแถวนี้ละกันนะครับ โอ้โหโคตรสูงเลย ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ฮึบ ผมไม่น่าลงไปเลยอะของผมตกหมดเลยนะครับทุกคน หมดเกลี้ยงไม่เหลือสักตัว เฮ้ย กระต่าย เอา กระต่ายตกหน้าผาตายครับทุกคน โอ้โห เจ้าไม่น่าเกิดมาเป็นกระต่ายเลย <laughs> กระโดดไปแล้วก็ตายเองนะครับ นี่มันช่างเป็นเวรกรรมอะไรกันนี่ โอ้เยอะเลยทุกคน เอ้า อย่าบอกนะเม็ดมันปลูกได้อะ นี่เราเก็บไว้ประทังชีวิตดีกว่านะครับ เผื่อเราไม่มีอะไรกินนะ โอ้โห ฝนตกอีกครับทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวเราจะหาสร้างบ้านกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มีที่อยู่ แล้วผมจะมาสร้างอะไรบนเขาวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไปสร้างที่หมู่บ้านดีวะทุกคน อุ๊ เจ็บหลายรอบแล้ว สักพักน่าจะตายอีกรอบนึงนะครับ โอเค เราจะพยายามเล่น safe ๆแล้วนะครับ นี่เก็บบลูเบอร์รี่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกว่า สร้างบ้านที่หมู่บ้านแล้วกัน เพราะว่าหมู่บ้านนี่แหละดีสุดแล้วครับ ถ้าเราสร้างเองนี่มันอาจจะ ยุ่งยากนิดนึง ผมก็อยากสร้างเองอยู่นะ แต่คือแบบมัน ขี้เกียจหาของครับทุกคน โอ้ จะตายอีกแล้ว <laughs> จะตายอีกแล้วครับทุกคน เฮ้ย กินขนมปังกันดีกว่า ขนมปังเพิ่มเยอะกว่า โอเค นี่ เฮ้ย แถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ มีบลูเบอร์รี่เต็มเลยอะ เอ้า ผมก็ไปทุบ ตายหมดครับ ตายหมด ตายหมดเพราะผมแน่ <laughs> โอเค น่าจะหมดเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะฟาร์มของดีกว่านะครับ คือของเก่าก็ผมจะไม่ไปเก็บแล้วกันนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับทุกคน ถ้าผมไปเก็บเนี่ยตายแน่นอน ยังไงก็ตายครับ ผมจะไม่ลงไปเก็บเด็ดขาดเลย เฮ้ย ผมเจออะไรอะ นั่นไง ฟักทอง น่าจะเอาไปทำอาหารได้นะครับ หิมะตก เราจะไปขุดฟักทองไปทำอาหารก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าสร้างที่อยู่อาศัยก่อนดีกว่า ผมจะสร้างดีป่าวะ ผมว่าถ้า ผมสร้างนี่อาจจะ ไม่ดีกว่านะ ถ้า <laughs> ผมสร้างเนี่ย อาจจะสร้างเละก็ได้นะ ผมจะอาศัยเขาอยู่แล้วกันนะครับ นี่ผมอยากได้บ้านนี้มากเลยแต่มีคนอยู่แล้ว แต่เสร็จผมแล้วกันนะ นี่เราเนื้อกระต่ายมาย่างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาของขโมยของกันนะ เพราะผมมันชั่วร้าย ตอนนี้ยิ่งจนๆอยู่ครับทุกคน ขาดทุกอย่างนะครับ เห็นอะไรก็เอาหมดแล้วตอนนี้ นี่เรียบร้อย โอเค เฮ้ย แต่ผมอยากกลับไปแก้แค้นมากเลยอะ ไปแก้แค้นดีไหมทุกคน ผมไม่เอาดีกว่า ผมตายอีกรอบแน่ ถ้าผมไป เฮ้ย แต่มันมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย ผมต้องไปว่ะ ผมเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า ขอไปเก็บบ้านหลังนู้นละกันนะครับ มันมีน่าจะมีอีกต้นนึงอะครับ ทุกคนที่ผมพาไปเจอใน part แรกนะ เดี๋ยวผมจะ อุ๊ย น้องเหมียว อยากเลี้ยงแมวมากเลยอะ แต่ไม่มีปลาครับทุกคน ขอขโมยแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมลืม craft เขาเรียกว่า ผม craft ขวานไปด้วยดีกว่า เพราะว่า เอ้า ผมลืมเลย ไม่ ผมต้อง craft อันนี้ก่อนครับทุกคน โอเค นี่ แล้วก็ ผมคิดไม่ออกเลย ผมจะ craft อะไรวะ ขวาน โอเค นี่ โอเค เราจะไปตัดไม้แล้วก็ไปขุดหินด้วยนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่ เราได้ขวานแล้ว ต่อไปคือที่ขุดดินนะครับ ก็คือเราจะไปขุดดินแล้วก็ลงไปอีกถ้ำหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะเชื่อมกันหรือเปล่านะครับ ถ้าอีกถ้ำหนึ่งไม่เชื่อมกันก็ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เพราะว่าถ้าผมได้พาทุกคนไปดูเนี่ย ผมก็แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ <laughs> ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันจะ ใหญ่หรือว่ามันจะสวยขนาดไหน เพราะว่าผมก็เคยไปดูมาแล้วครับ แล้วก็ผมเคยไปด้วยแล้ว เอ้ย ผมเคยไปหาถ้ำนี้แล้วด้วยนะครับ ลิ้นพัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาขุดหินกันก่อนนะครับ เราจะทำมีดดาบแล้วก็ นี่ไง ผมจะทำมีดดาบแล้วก็ที่ขุดพวกอะไรนี้ให้พร้อมก่อนครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับพวก monster นั่นเองนะ ถ้าเรา เข้าไปโดยไม่มีมีดดาบหรือว่าอะไรเนี่ย ผมว่าตายแน่นอนครับ จริงๆก็อยาก craft ชุดเกราะด้วยนะครับ แต่คือมัน craft ยาก โอ้ ผมลืมทำ เอ้ย ผมลืม craft อาหาร เอ้ย ผมก็ลืมกินอาหาร พูดไม่ค่อยจะถูกเลยครับ ขออภัยด้วยนะ ถ้าพูดติดขัดขัด เพราะว่าช่วงนี้ลิ้นพันเอ้ยลิ้นพันเออถูกแล้ว เอ้ย ตรงงูน เสร็จตอนนั้นผมอ๋อผมเดินเฉียงออกมาด้วยนี่หว่าผมลืม ผมเดินหนีผีมาแล้วมันจะอยู่แถวๆนี้ ใช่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  ใช่ครับนี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนี้ นี่ไงโอ้โห ความจำเป็นเลิศครับ สกแปลกครับ <laughs> โอเคเราไปตะลุยกันเลย ขอแค่อย่าตายก็พอครับ ทุกคนว่ามันจะมีไหม สาธุขอให้เจอนะครับ คือผม อยากเจอมากเลย รอไปครับว่าจะเจอหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆ ทุกคนว่าจะเจอไหม ผมว่าน่าจะเจอแน่นอนครับทุกคน โอ้ทำไมมันลึกจัง เอ้ยผมเจอแล้วทุกคนโอ้ นี่ไง ที่ผมบอกทุกคน เฮ้ยหรือมันถ้ำเดิมวะ เฮ้ยผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว โอเค นี่ไงทุกคนเป็นไงล่ะเชื่อผมยังว่ามันมี นี่ไงนี่ไงโอ้ my god โอ้โหทุกคนเจอสวรรค์แล้วครับ very good ผมขอฝากปักไฟไว้ก่อน <laughs> โอ้ยโอเค นี่ครับทุกคนเป็นไงล่ะ เชื่อผมยังว่ามันมีครับโอ้ โอ้โอ้ผีก็มีเหมือนกันนะ อุ้ยเจ็บ นี่เจ็บเจ็บเจ็บขอกินอาหารแป๊บ ผมไม่อยากเจอผี skeleton เลยอะ นี่มันต้องกดง้างแล้วก็ฟาดแรงๆครับ นี่ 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 นี่แตกไปดิโอ้ตายยากจริงเนาะ เป็นไงล่ะ เราจะปักไฟไว้ทั่วเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้ monster เกิดนั่นเองนะครับ โอเค เรากิน เฮ้ย โอ้ my god ผมเจอทองใช่ปะวะ ใช่แหละเออใช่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  นี่เลยครับที่ผมตามหาเลยนะครับ โอ้ my god เราไม่น่าไปตรงงู้นเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะครับ อันนี้ก่อนนะ เขาเรียกว่า อันนี้ครับ ทอชเราจะปักให้ทั่วนี้เลยนะ โอเคนี่ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่โอเค เรียบร้อย แล้วผมก็จะปักให้ทั่วนี้เลยครับทุกคนไม่ผีมันเกิดนี่ปึ๊บ ปึ๊บ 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 เฮ้ยเอา เมื่อกี้เห็นนึกว่าปักไฟใต้น้ำได้ ดูสิครับทุกคนมีแร่เต็มเลยนะ นี่แล้วมันก็จะมีแบบอะไรมากมายเต็มในนี้เลยนะครับ นี่เป็นดอกไม้โอ้โหเป็นไงนี่อันนี้ก็คือเหมือนจะขึ้นไปยืนได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะ แป๊บแป๊บแป๊บ นี่ ปุ๊บแล้วมันก็จะหักเราลงอย่างนี้ ว้าเจ๋งปะ นี่ยังสวยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอยู่ในนี้สักพักหนึ่งนะครับผมจะไม่ออกไป <laughs> เพราะว่าผมตามหามันมานานมากไม่นานหรอกครับเพิ่ง part ที่2เองนะเราก็เข้ามาแล้ว โอ้เชิด แกอย่ามาระเบิดแถวนี้นะ นี่ นี่อย่าระเบิดนะ นี่โอ้โอ้ นี่มันมีลูกอะไรด้วยนะครับ นี่ ลูกเบอร์รี่เรืองแสงครับทุกคน แป๊บหนึ่งเราปักไฟไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ยอย่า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  อย่ามาร้องแถวนี้ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โห แล้วซึ่งผีก็เยอะมากด้วยทุกคน โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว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  เกลียด skeleton สุดแล้วครับคือไม่ชอบยิงธนู ก็มาดิ ก็มาดิอุ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้าเอ้าเอ้าเชี่ย โอ้ ก็มาดิ ก็มาดิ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  ตายไปดิตายไปดิ โอ้ตายยากว่ะ โอ้มาเรื่อยเลยอะเฮ้ยอะไรอะ ปลา ว้าวยอดเยี่ยม แป๊บหนึ่งผมต้องกินอาหารละไม่งั้นตายแน่ อุ้ยไม่เต็มด้วย นี่แตกไปดิ เดี๋ยวผมค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุดนะครับ คือมันโคตรเยอะเลย ผี โอ้โหมีด่าเราด้วยนะสุดยอด <laughs> เอ้ยปลาตาย เก็บสิครับ เมื่อกี้เกือบตายแล้ว ถ้าผมไม่ระวังนี่ผมตายแล้วนะ ดูสิครับทุกคนเป็นไง ผมที่สุดเลยก็เจอ เฮ้ย ไอเตี้ย ไอเตี้ย ไอเตี้ยมา เฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยดีแตกไปดิโว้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 โคตรอันตรายเลยครับทุกคน แล้วไฟก็หมดแล้วด้วย เฮ้ย เดี๋ยวที่ เดี๋ยวดิ ผมต้องสู้ได้ดิ ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้ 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 ไม่สู้แล้ว ไม่สู้แล้ว โอ้ ไปแล้วโว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าพึ่งเตี้ย อย่าพึ่งเตี้ย อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งไอ้เตี้ย เฮ้ย ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย กูจะตาย โอ้ แม่มด เช็ดแค่ ทุกคน ผมตายอีกรอบนึงแล้วอะ นี่แก้แค้น แป๊บนึงครับ ผมไปนอนกัน โอเค หลบไปฮัลโหล โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแก้แค้น ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ลงมาแล้ว และผมจะไปแก้แค้นเจ้าตัวเล็กตัวนั้นนะ มันทำกับผมไว้แสบมากเลย ผมจะไม่ยอมนะครับ ผมจะไปฆ่ามัน มันบังอาจมาทำให้ผมแตก และผมก็ของตกแล้วมั้ง เฮ้ย อย่าบอกนะของหายหมดอะ โอ้ไม่นะ ไม่ ของผมหายหมดแล้วครับทุกคน เฮ้ย โอเค อย่างน้อยก็ได้พาทุกคนเนี่ย เข้ามานะครับ โอเค มันก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้น่าจะเป็นอะไรผมไม่รู้ น่าจะเป็นทองมั้ง ผมค่อยขุดแล้วกันนะ เดี๋ยวรอมีของดีๆมาค่อยขุดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเลยนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ นี่เป็นไง โอเค คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ คือผมก็อยากจะ พาทุกคนเนี่ยเข้ามาดูในนี้นะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าเนี่ยผมจะไปทำอะไรต่อก็ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอ้หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว มันมาอีกแล้ว